น้ำเย็นไม่กลัว กลัวน้ำอุ่นอ่ะ
เอาละนะ กล้องพร้อมนะพี่
จ้าเอาเป็นคลิปให้เลย จัดหนัก
กล้าเหรอเนี่ย
เฮ้ยมันจะไปแล้วว่ะมันต้องอยู่รอ
เอ๊ะ
ครับก่อหินไว้ก่อนนะครับ
คู่นี้
รอก่อนนะครับ ทีมเราก่อหินรอก่อน
คู่นี้ถ้าจะนานเว้ย แบตจะพอเปล่าเนี่ย
พร้อมยัง
โอ้ย เอาเลย
โดดเลยเอาโดดเลย
สองสาม
แม่แค่โดดไป
เอามาเร็ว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 
ยิ่งอยู่นานยิ่งเสียวเชื่อผม
เฮ้ย อย่าอย่าคิดนานลงเลย
อย่ามองไปข้างล่าง อย่ามองข้างล่าง มองไปข้างหน้า
มองไปข้างบน
ไม่ไปอ่ะ
เอา
ไม่ไปอ่ะไปไม่ได้อ่ะ
ไอ้ยะ
ขอลงนะน้องอ่ะ
ไม่ได้
โอ้ย เสียตั๋วเครื่องบินมาแล้ว
เอ๊ะหมอหมอแม่ไม่ไม่หมอแม่ยืน เอ๊ะพาหมอแม่โดด
ไม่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 
เสียตั๋วเครื่องบินมาแล้วต้องโดด
ยิ่งยืนยิ่งอยู่นานยิ่งเสียว
พี่สุทำได้พี่สุทำได้
ใช่เชื่อผม
จริงพี่สุทำได้
ก็ลองปักไป
อยู่นานพึ่งเยอะนะ อยู่นานพึ่งเยอะนะ ยืนยืนครับ เก้าอ่ะเก้าไปอีกครับ ไม่ได้ไม่ได้ ขาขวาเหยียบนี่ครับ
อีกมือนึงจับ
อ่า
อีกมือนึงดึงชูชีพเออดึงที่คอไว้เอออย่างนั้นอ่ะ
อ่า นะครับ มองมองอย่ามองข้างล่างครับ มองข้างหน้าครับ